เห็นนี่ไหม
แค่สีอีฟเห็นนี่ไหมเห็น
เหี่ยวเฉาเหมือนความรัก
ทำไมอะอีฟทำไมอะ
ของพวกเราเลย
เรารักเธอมากเลยนะเธอจะไปจากเราดี
อะไรนะพี่วิน
ฮะ
ฮะ
พูดว่าอะไรนะ บอกรักใคร
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาช่วยเพื่อนนั่นเองนะก็คือวินคาโซโอนะครับครั้งนี้ครับทุกคนแบบมีคนมาขอมาเยอะมากเลยนะอยากให้ผมแปลงร่างนะครับแปลงร่างเป็นผู้หญิงนะครับทุกคนแบบแปลงร่างเป็นผู้หญิงไปจีบวินนะครับทุกคนผมก็เตรียมมุกเด็ดๆเอาจาก Google นะครับไป จีบวินนะครับทุกคน ดูซิว่าวินจะทำตัวยังไงนะครับทุกคน คือแบบมีคนขอมานานแล้วแหละแต่ไม่ทำสักทีแต่ผมก็เคยทำไปแล้วแต่ก็อยากทำอีกรอบครับผมโอเคนั่นแหละตามนั้นนะโอเคอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ไปเลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วไปดูในคลิปกันเลย
โอเคต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับโซเองนะผมก็อยู่เก็บไม้ครับวันนี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะผมก็เราจะมาตามหาความรักครั้งใหม่กันนะผมไม่เป็นไรแล้วนะครับเราโดน
สวัสดีครับ
เนื่องจากก็ห่างปั่นประสาทไปนะครับในรอบที่แล้วนะครับวันนี้เราจะมาตามหาความรักครั้งใหม่กันดีกว่านะพวกเรา
โดนเลยนะจิ้งจอกเก้าหางปั่นประสาท <laughs> เอ้ย
อันดับแรกนะครับการที่เราจะมีความรักได้สักครั้งหนึ่งเราต้องมีแบบฐานะมั่นคงก่อนนะครับเราจะแบบแรกเราต้องมีอาชีพก่อนเนาะ
<laughs> บินมันมั่นคงไหมเนี่ยทุกคน
งั้นเราก็ทำการขุดไม้เราอะไรคุณ
ดูจากทรงดูไม่มั่นคงนะ
วันนี้เราจะมาทำเป็น ส่งไม้ขายแล้วกันนะเราจะมาฟาร์มไม้กันดีกว่าทุกคน
โอเคขออนุญาตจอมันจะค้างสักครู่นะครับทุกคนขออนุญาตแบบ
เล่นแบบไม่เสียเวลานาฬิกานะทุกคน
เปิดมุกหาใน Google หน่อยกันว่ามันมีมุกอะไรฮะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเคมาได้มุกแล้วฮัลโหล วินครับวินครับ
โอเคทุกคน
วินครับ
เรากำลังขุดไม้เสียงมันดังมากทุกคน
พูด วินครับ
เสียงกลา
ให้ขวานไปนะอ่ะทำไมเสียงนกเสียงกามันดังจังเลยเนี่ย เอาให้ขวานไปแล้วนะ
เรามาขุดไม้เฮ้ยอะไรทุกคนจู่ๆมีขวานออกมาเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็น
โอ้โห มา
กำลังตอบแชทอยู่โอ้โหเฮ้ยโอ้สบาย
เดี๋ยวผม
จู่ๆก็ได้ขวานมาสบายแล้วเรา
เดินมาดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
งานนี้
เฮ้ยทำท่าแบบเศร้าๆดีกว่าแบบโศกเศร้าไหม
โคตรสบายอะทุกคน
เอามินดอกไม้ไปด้วยเหมือน
เราแบบเราไม่ต้องแบบใช้มือขุดไม้อะครับเราแบบอยู่ๆก็มีขวานออกมาครับนั้น
<laughs> ไม่เห็นเหรอ
เฟี้ยวฟ้าวจริงเลย
ไม่เห็นเห็นไหมเห็นไหม
โอเคขุดไม้ได้ปริมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาชาวบ้านเราเอาไม้ไปขายกันนะผมมันมีพวกตัวรับแลก
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นสิเห็นสิ
เราเป็นเจ้าสัวคาโซกันนะ
พี่จะหันมาหรือเปล่า
แล้วพอเราเป็นเจ้าแล้วพอเราเป็นเจ้าสัว เราแบบสาวๆก็จะตกหลุมรักเรานะครับทุกคน
<laughs> ถ้ามันลิ้นบินมันเป็นอะไรพูดดูไม่ค่อยรู้เรื่องวันนี้นะครับ
ทำไมมันลึกจังวะตัวนี้
นี่มานี่
ต้นแปลกเสียจริง
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
อะไรอ่ะ
มันไม่เห็นมาสักที
เฮ้ยหนอนเฮ้ยหนอนเฮ้ย
<laughs> เอาเจอหนอนด้วย
กลัวหนอนวายหนอน
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
แนวหนอนเกลียดหนอนแม่งน่ากลัว
โอ้เอาเข้าไปเอาเข้าไปไหนหนอนหนอนเอาเป็นหนอนแบบทักทายไหมทุกคน
ครับทุกคน เรา ฮึบ
วินไม่มาเลยอ่ะแบบไม่ได้เลย
ไม่เห็น งั้นเราเอ้ยโอ้ลงได้ลึกเลยดี
ตรงนี้แล้วกันตรงนี้กันนี่
แต่ว่าการมาช่วยได้เปล่ามันก็
เห็นไหมเนี่ย
อ๋อรังนกนึกว่าอะไรเนาะ
เห็นไหมต้องเห็นแล้วป่ะทำไมไม่เห็นไม่รู้จะพูดไงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเห็นยังเห็นแล้วเหรอ
ใครอ่ะเฮ้ยทุกคนจู่ๆก็มีสาวอยู่ข้างหลังผมอะครับโอ้โห สวัสดีครับ
ทำท่าเศร้าๆอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวก่อนครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดี
พูดได้ไหมครับอยากฟังเสียงน่ารักน่ารักครับ
เราเป็นการทักทายให้หนอนไป
อะไรอ่ะ
ไม่ดี
ว้าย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 
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
จู่ก็โยนหนอนมาให้เราน่ากลัวชิบเป่งเลย
รอเล่นรอเล่นเอาหนอนไว้บนหัวดีไหมนี่
ทุกคนแย่ละ
เอ้า
ผมว่าผมไม่ยุ่งกับเขาด้วยเฮ้ยเขาตามมาสองตัวหนึ่ง
นี่
ตัวไม่เห็นหรอก
เห็นบนหัวแล้วไหม
ว้ายมันเอาหนอนเลยบนหัว วายวายช่วยด้วย
เอ้า ทำไมเวลาผมจะช่วยใครมันแบบช่วยแทบไม่สำเร็จเลยอะ
สวัสดีจ้า เมื่อแล้วผมตายครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆเขามา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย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 
เฮ้ย
ไปแล้วทุกคนผมหนีแล้วปล่อยเขาสู้ไป
มานี่
เฮ้ยนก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 เธออย่ามายุ่งกับเราเธอไปเลย
เฮ้ย โอ้ย
อะไรเธออะไร
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
อะไรสวัสดีทำไมนะไม่สวัสดีหรอกนะเมื่อกี้เธอหน่อยมาแกล้งเราอะ
สวัสดี วินมีแฟนแล้วนะครับทุกคนแต่ผมจะถามว่ามีแฟนยัง
อะไร
ถ้ามันตอบว่าไม่มีอะ
มีแฟนยังโอ้แฟนไม่มีหรอก ระดับเราไม่มีใครเอาหรอก
<laughs> มีแล้วไม่ใช่เหรอไม่มีใช่ป่ะทำไมไม่มี
เราโดนคนแถวเนี้ยมันชื่ออะไรไม่รู้อะมันปั่นประสาทเราอะจนแฟนเราทิ้งไปแล้วอะนาย
แฟนเก่า
เธอสิไม่ใช่นาย
ชื่อออมสวนเหรอออมสินสิ
อะไรแฟนเก่าชื่อออมสวนออมสวนใช่ไม่ใช่ใช่เอาออมสวนชื่อแฟนเก่าเราชื่อออมสวนนาย
อ๋อออม
เธอไม่เราชอบนายอะเลยเราอยู่กับตัวประหลาดบ่อย
อ๋อ เรามีอะไรให้
เรามีอะไรให้ไหนไหนเธอไหนเธอมีอะไรให้เราไม่เอาหนอนนะอุ้ยเฮ้ยไม่ใช่หนอนทุกคนแต่เป็นแอปเปิลทองว้าว
นี่ โอ้โห
โอ้ so good thank you ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
หมาจิ้งจอกอ้าว
เฮ้ยตายได้ด้วยอะไรอ่ะจริงๆอะไรเข้าตัว
นี่เราให้หมาอันนี้เลี้ยงหมาไหม
โอ้ยหนอนจิ้งจอกน่ารักแต่มันน่ากินเหมือนกันเนี่ย
อันนี้นี่กระดูก ไม่ใช่จิ้งจอกเฮ้ย
อุ้ย
อย่าตีหมาอย่าตีหมา
มันเจ็บอะมันตีเราอะ อะไรเธอ
อย่าเดี๋ยวคิด
อะไร
สดๆกันตีหมานั้นไม่ดีตีอะไรดีตีแป๊บนึง
อะไรเขียนอะไรเขียนอะไร
ตีอะไรดีเนี่ย
เขียนอะไร
ตีใจเราได้เฮ้ยทุกคนคิดสดๆอ่านสิ
อะไรอะตีหมานั้นไม่ดีใจเราตีใจเราได้ไอ้ โอ้ยเธอ
อะไรวะเนี่ยอะไรคิด
อะไรเธอเธอจะไปไหน
มีมุกมีมุกมาเล่นเปล่าเมื่อกี้คิดสดไม่ได้
เธอจะไปไหนซี
Google ไม่ได้คิดอะไรได้
มีมุกมาเล่นเปล่ามีดิ
เมื่อกี้คิดแล้วน่าก็คิดอะไรอ่ะ
ตอบเราแล้วอ่ะ
ไหน
เธอชื่ออะไรเราชื่อว่าเธอชื่ออะไรเราขอรู้เราอยากรู้ชื่อเธอเธอชื่ออะไร
ชื่ออะไรวินวอนแล้วกันชื่อวอน
ชื่ออะไรนะวอออนชื่อเรียกยากขอเรียกที่รักได้ปะ ไอ้
ทุกคนครับผมจะปล่อยเงียบแล้ว <laughs> เรียกที่รักอะไรเรียกที่รักอะไรนะฮะ
ไปไหนเอ้าเธอไปไหนอ่ะ เธอจะไปไหน ตามมาตามไปตาม
เราเปลี่ยนชื่อไง
อะไร
เราชื่อดอนล่าแล้วกันดอนล่านี่
เราชื่อดอลล่า
ชื่อไฮแบบ
ชื่อดอลล่ามันเรียกยากขอเรียกที่รักไม่ได้เหรอ เอ้ย โอ้ผมเจอผีทุกคน อย่าแล้ว ผมน่าเจอผีแน่เลย
อะไร ปล่อยเงียบแล้วหายไปแบบฮาๆไหมทุกคน
ไม่ค่อยปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเท่าไหร่
เฮ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรอะเธอหายตัวได้ไงอะ
รู้เปล่าเราหายไปไหน
เสียงนกเสียงเขา
เมื่อกี้คิดเองเลยกันไม่
รู้เปล่าเราหายไปไหนเมื่อกี้ไปไหน
เอา Google แล้ว วาร์ปเข้าไปในหัวใจเอ้ย
ว้าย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 เธอช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาตีไอ้ วาร์ปเข้า
หน่วยจู่โจมพิเศษบุกเข้ามาเหรอเมื่อกี้
ไปในหัวใจเธอโอ้โหผมคิดอะไรไว้เนี่ยไม่อยากคิดแล้ว
อะไรเสียงอะไรเธอ
<laughs> ไม่คิดแล้วสด
วาร์ปเข้าไปในหัวใจเธอไอ
<laughs> นึกทำไมนึก
แต่เรารู้สึกกลัวแปลกๆว่ะ
อะไรได้ก็นึกอะเมื่อกี้ <laughs> ทุกคน
นี่เธอ
อะไรเหรอ
เราอยากอยู่บนต้นไม้อะเธอ
จะอยู่บน
มาสร้างอนาคตของเราสองคนอยู่บนต้นไม้เถอะมา
นี่แล้วกันนี่
เว้ย
<laughs> บ้านต้นไม้
อะไรอะ บ้านต้นไม้เหรอ
นี่อ่ะไม่ใช่บ้านต้นไม้นะแป๊บนึงนะครับพาวินขึ้นไปก่อน
ไม่รู้คนของคุณไม่เข้าไม่ได้เลยไม้มันหนามาก
TP คาสโอมาหาดีซีโร่
เฮ้ย
อยากแต่งอ่ะ
นี่มันหอเรือนหอของเราสองคนใช่ไหมเธอ
ไม่ใช่นะ
ว้าว
นี่ เราเอาเตียงให้
นี่โอเคของก่อนละกันถ้างั้น ผมมีเตียงให้ด้วยเสร็จสับจริงๆมา
เรา
อุ้ย
จะตกแต่งบ้านให้นะนี่
อะไร เราจะตกแต่งบ้านนะโอ้ยได้เลยงั้นเดี๋ยวเรายืนดูแล้วกัน
ยืนมองไปยืนมองไปนะ
เราขอยืนดูเธอแบบห่างๆอย่างห่วงแล้วกัน
ทำไมต้อง
เพราะเราไม่ได้ใส่หญิงจริงๆ
มองเรา
เข้าใจไหมหรือว่าเธอเข้าใจเหรอ
อ่านก่อนสิอ่านฮัลโหลเฮ้ย
อะไรเธอ
นี่
ทำไมต้องมองเรายืนมองไปนะครับเราอยากมองเธอเพราะเราชอบเธอยังไงล่ะ
<laughs>
เฮ้ยมีผ้าปูที่นอนด้วยอะไรอันนี้คือผมใช่ไหม
แฟนไม่ ว่าหรอเอาแล้ว
แฟนไม่ว่าเหรอเราไม่มีแฟนแฟนที่ไหนไม่มีเราจะมาต่ออาณาจักรของเรากันนะฮะใช่ไหมเธอใช่ไหม
หรอ อะไรนะ
ใช่ไหมใช่ไหมเธอ
ใช่
เรามาต่ออาณาจักรความรักของเราให้มันใหญ่เลยดีกว่า
ใช่อ่ะใช่ก็ได้
ใช่นั่นแหละดีมาก
เราจะตกแต่งบ้านให้นะบ้านต้นไม้นะครับทุกคนนี่
อ่า
ตึ๊บตึ๊บแล้วแต่งให้ enchant
อ่านี่
มีตะปุดเหรอไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เดือดอะไรอีก
เฮ้ย ไม้หมด มาละ
จึ๊บแตงโมวางไปก่อนไม่รู้จะวางทำไมนะครับ
โอเคค่ะ สรุปเธอชื่ออะไรเนี่ยเราลืมชื่อเธอไปแล้วเนี่ยเราเรียกเธอที่รักที่รักกับเธอเนี่ย
ดอลล่าไงชื่อดอลล่าชื่ออะไรไม่รู้นะผมคิดมาเมื่อกี้ ตึ๊บเวน
ฮึบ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 
ต่างคนต่างทำบ้านครับทำอะไรเหรอทำอะไรอ่ะ
อ่า
ทำอะไรเอ้า
นี่เราจะสร้างเป็นบ้านแห่งความรักของเราสองคนนะจ๊ะไอ้
ทำอะไรหรอ นี่ ลงมา
อ๋อ อะไร
<laughs> ไหนบอกจะมอง
ทำอะไรเหรอทำบ้านเราความรักของเราสองคนยังไงล่ะชื่ออีฟใช่ไหมชื่ออีฟใช่ไหม
ทำบ้านทำไม นี่ โกหก
ไหนดูไหน
หลอกลวง
บอกจะมองสร้างบ้านอ๋อโอเคโอเคเราจะมองเธอแบบไม่ละสายตาเลยอ่ะเราจะมองเธอแบบไม่ละสายตาเลย
นี่
ไม่ได้ก็โอ้ยขอโทษเราขอโทษอ๋อ
<laughs>
เรียนเถอะอีฟเรียนเถอะอีฟอีฟเรียนเถอะนะอีฟนะ
อีฟ อีฟไหนอ้าวแล้ว
เอาเธอไม่ชื่ออีฟเหรอเธอชื่ออะไรนะ
ชื่ออามีอามี
อ๋อชื่ออามี เราชื่อฮะ
ตา ตาพุธ
ชื่ออามีนเหรอ
อามี
<laughs>
<laughs> หาไหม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 
เธอเราว่าเธอเป็นคนตลกอะเนี่ย
นี่
เอ้ยอะไร
เราเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดแต่ถ้าชอบคนตลกก็มาหาเราได้ตลอด
อะไรเอาใหม่ เราเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดแต่ถ้าชอบคนตลกก็มาหาเราได้ตลอดไอ้คนนี้ผู้หญิงคนนี้เขามุกเยอะจริง
มุกเยอะมันมีหอยไปเนี่ย
ๆโอ้ยแบบนี้เธอมันแฟนเป็นแฟนเราแล้ว
นี่นี่นี่
เอาเปล่าเป็นแฟนเราได้นะเธอเฮ้ยอะไรอะ
มุกมันคือ
เอาให้มาทำไมอะ
มุกมันก็คือหอยเนี่ยแหละครับผมเอามุก
มันคือมุกกูตายดีกว่าเฮียเจออย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอาไม่ตายด้วยขึ้นยังไงนะทีนี้
เอาจะตายทำไมล่ะนะ
ตายละ โอเคมีระบบวาร์ปอัตโนมัติ
ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
อะไรเหรอเธอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
ไป
อะไรขึ้นอ่ะไม่เห็นมีเลย
ไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้นจืบ
อุ้ยอุ้ย ไหนไหนพระอาทิตย์ขึ้นไม่เห็นมีเลย
รอดูพระอาทิตย์เนี่ยนี่คนอื่นเขาให้ดอกกุหลาบนะผมให้ดอกอัน
อีฟเราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นจริงเหรออีฟ
ผมให้ดอกไม้เน่าๆเราให้นะมันจะได้เบ่งมันจะได้เหี่ยวเหี่ยวเฉาเหมือนความรัก
อะไร ให้เราทำไม ให้ทำไมทิ้งเลยแล้วกัน
ของพวกเรา
ตุ้ม
<laughs> คนอื่นเขาให้ดอกกุหลาบผมให้ดอกไม้แห้งๆ
เราให้นะมันจะได้เหี่ยวเฉาเหมือนความรักของ
<laughs>
พวกเราเอ้ยเดี๋ยวดีทำไมอะอีฟ
เอียบ
รักเราไม่ดีตรงไหนอะอีฟถามหน่อยเราออกจะแบบเสื้อฟ้าหัวเขียวขาวหน้าตาดีเฟี้ยว smart มาขนาดนี้
นี่แป๊บนึงนะ
ทำไมอีฟไม่หันทำไมอีฟจะไม่ แลหันมามองเราบ้างเหรออีฟ
นี่แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้ววันเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะอีฟ
เห็นนี่ไหม
เชื่อเราสิอีฟเห็นนี่ไหมเห็น
เหี่ยวเฉาเหมือนความรัก
ทำไมอะอีฟมันทำไมอะ
ของพวกเราเลย <laughs> ตกลงมาจีบหรือมาอะไรวะน่ะ
เหี่ยวเฉาเหมือนความรักของพวกเราเลยเอ้ยอีฟอย่าพูดอย่างนั้นสิอีฟไม่ดีเราทุบออกเลยละกัน
<laughs>
อีฟเรารักกันจะตายใช่ไหมอีฟอีฟรักเราไหมอีฟอีฟพูดมา
ดูพระอาทิตย์ไม่ตอบด้วยเมื่อกี้พระอาทิตย์ขึ้นกันไปเรานั่งรอครับ
อีฟไม่ตอบเราอ่ะอีฟ
อะไรนะถามอะไรนะเราไม่ได้สนใจ
อีฟรักเราไหมแค่นั้นแหละเราถามแค่นั้นแหละอีฟอีฟรักเราไหมอีฟตอบเรามาเราขอแค่นั้นแหละ
อีฟไหนแค่ แค่พูดชื่อยังผิดเลยตกลงมาจีบหรือมาอะไรครับเนี่ย
แล้วเราเธอชื่ออะไรอ่ะเราจำชื่อเธอไม่ได้เราเพิ่งเจอแค่แป๊บเดียวเองอ่ะเราเพิ่งเจอกัน16 นาทีเอง
บอกว่าอามี ตาพุธ
บอกว่าอามีอามีตามีตาพุทธเหรอ
เออ
เอาดีดีดีเอ้ยไม่ใช่อามี
ก็ใช่ไงอะไรเนี่ย
เอาดีๆสิอามีอามีไม่รักเราแล้วเหรออามีอามีนี่ถึงวันแรกที่เราเจอดิ
ไปแล้วเชอเชอเชอตกลงมาจีบหรือมาแกล้ง
วันแรกที่เราเจอกันมีความสุขแค่ไหนอะจำได้ไหม เอาเดี๋ยว เอา ไปไหน
<laughs>
A few moments later.
นี่พาอาทิตย์ขึ้นพอดี
เออสรุปเธอชื่ออะไรเนี่ยจะไปดี เรารักเธอมากเลยนะเธอจะไปจากเราดี
อะไรนะพี่วิน
ฮะ
ฮะ
พูดว่าอะไรนะ บอกรักใคร
เฮ้ยอยู่ดีเอาสิ่งเข้ามายังไงนะ
เกมจีบสาวอยู่ครับ
พี่วิน แล้วทำไมต้องบอกรัก
อินกับเนื้อเรื่องครับ
ตกลงมีแฟนเปล่า
ไหนเอามาดูดิ
ดูอะไรเหรอครับ
ไหนเล่นเกมอะไร
เอ่อ
<laughs> อะไร
เล่นเกมจีบสาวสาวสาวอยู่ครับ
ทำไมต้องติดอ่างอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรเราเขาอัดคลิปอยู่ไงเขาอัดคลิปเล่นเกมจีบสาวอยู่เขาจะลงช่องคาโซ
รักเราไหม
X2
ไม่เชื่อหลักฐาน
ตอบ
จริงๆเขาอัดคลิปลงช่อง X2 อยู่ จะให้เขาไปคลิป
เออ
คุยด้วยละ
อะไรก็ได้นะโอ้
ไม่
ไปไหน
โอ
ตอบ
ไปไป
เคโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยผมด้วยนะครับสื่อส่งมือ subscribe แล้วโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยหนุ่มข้างหน้าอยากผมแปลงร่างเป็นตัวเลยทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย